วันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของพวกเราชาวลิเวอร์พูลที่ต้องส่งแรงใจและส่งเสียงเชียร์เพื่อสร้างค่ำคืนเกมยุโรปที่แอนฟิลด์ที่น่าจดจำอีกครั้ง เมื่อทีมลิเวอร์พูลของพวกเราจะแข่งกับทีมบีญาร์เรอัลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศ ซึ่งถือเป็นครั้งที่ 3 ในรอบ 5 ปีแล้ว ที่เจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมชาวเยอรมันคนเก่งของพวกเรา พาทีมลิเวอร์พูลมาถึงรอบรองชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งก่อนวันแข่งขัน จอร์แดน เฮนเดอร์สัน กัปตันทีมลิเวอร์พูลได้เป็นตัวแทนนักเตะเข้าร่วมการแถลงข่าวก่อนเกมรอบรองชนะเลิศที่ทีมลิเวอร์พูลของพวกเราจะลงแข่งกับทีมบีญาร์เรอัล โดยช่วงหนึ่งของการแถลงข่าวก่อนเกม เฮนโดได้ออกมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนที่ทีมลิเวอร์พูลของพวกเราแพ้นัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกเมื่อปี 2016 ซึ่งเขาจำได้ไม่เคยลืมและปิดบังเรื่องนี้ไว้มาเป็นเวลานานกว่า 6 ปี สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้ติดตามและผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับ หากถูกใจคลิปสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่ง ช่วยผมด้วยครับ ขอบคุณครับ ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล 2015-2016 ทีมลิเวอร์พูลของพวกเราได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศศึกยูโรปาลีก โดยต้องลงแข่งกับทีมเซบีญ่าของอูไนเอเมรี่กุนซือของทีมบีญาร์เรอัลคนปัจจุบัน ซึ่งเกมนัดชิงในนัดนั้นลิเวอร์พูลของพวกเราได้ประตูขึ้นนำไปก่อนในครึ่งแรกจากลูกยิงอันสุดสวยของดานิเอล สเตอร์ริดจ์ก่อนที่จะถูกทีมเซบีญ่ายิงแซงในครึ่งหลัง 3 ประตูจากเควิน กาเมโลและโคเก้ที่ยิงคนเดียว 2 ประตู ส่งผลให้ทีมเซบีญ่าเอาชนะทีมลิเวอร์พูลของพวกเราไปด้วยสกอร์ 3-1 ทำให้ทีมดังจากสเปนผงาดคว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยที่ 5 ของสโมสร ค่ำคืนนัดชิงยูโรปาลีกนัดดังกล่าวนั้นสร้างความปวดร้าวและความเจ็บใจให้กับเหล่าเดอะคล็อปและเหล่านักเตะเป็นอย่างมาก มีเพียงชายคนเดียวที่เขากลับมองว่าเรื่องนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นต่อมาในอนาคต ชายคนนั้นก็คือเจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมของพวกเรา ล่าสุดจอร์แดน เฮนเดอร์สันกัปตันทีมลิเวอร์พูลของพวกเราได้ออกมาเล่าเรื่องราวในคืนนั้นหลังที่ทีมลิเวอร์พูลแพ้ทีมเซบีญ่าในนัดชิงชนะเลิศศึกยูโรปาลีกที่เกิดขึ้นเมื่อฤดูกาล 2015-2016 ซึ่งแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานกว่า 6 ปีแล้วก็ตาม แต่เขานั้นก็ยังคงจำได้ไม่เคยลืม เรื่องราวในคืนแพ้นัดชิงยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาล 2015-2016 ผมนั้นยังคงจำได้ไม่เคยลืมเสมอ คืนนั้นพวกเราต่างรู้สึกผิดหวังกับความพ่ายแพ้ เมื่อไปถึงโรงแรม พวกเราแค่ต้องการก้มหน้าหลบผู้คนแล้วกลับไปที่ห้องพักให้เร็วที่สุด แต่เจอร์เก้น คล็อปป์กลับให้พวกเราทำสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น ในคืนที่พวกเราแพ้นัดชิง เมื่อเขาสั่งให้พวกเราทุกคนรวมตัวกันที่ชั้นล่างบริเวณบาร์ของโรงแรม พวกเราทุกคนได้ใช้เวลาทั้งคืนร่วมกันตรงที่แห่งนั้น แลกเปลี่ยนคำพูด ความคิด และให้กำลังใจกัน ตอนนั้นผมรู้สึกว่าเจอร์เก้น คล็อปป์คงสัมผัสได้ว่าการแพ้นัดชิงให้กับทีมเซบีญ่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างที่พิเศษที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เรื่องราวในคืนนั้นติดอยู่ในความทรงจำของผมอยู่เสมอ และผมเชื่อว่าเจอร์เก้น คล็อปป์คงใช้เรื่องราวในคืนนั้นเป็นแรงผลักดันในการคุมทีมจนทีมลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จ โดยส่วนตัวแล้วการแพ้นัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกในตอนนั้นเป็นประสบการณ์ที่แสนเจ็บปวด พวกเราใกล้มากที่จะได้ชูถ้วยแชมป์ มันยากมากที่จะทำใจยอมรับความพ่ายแพ้ได้ เพื่อนร่วมทีมทุกคนต่างจมอยู่กับความผิดหวัง แต่เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมของพวกเราเป็นผู้จัดการทีมที่พิเศษ เขารู้วิธีจัดการกับความผิดหวัง มองภาพรวมของเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนพื้นฐานของการมองโลกในแง่ดี และใช้ประสบการณ์ในคืนนั้นให้เป็นประโยชน์กับทีมลิเวอร์พูล และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่จอร์แดน เฮนเดอร์สันได้ออกมาเล่าระหว่างให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลของพวกเราจะลงแข่งกับทีมบีญาร์เรอัลในรอบรองชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เขาจำได้ไม่เคยลืม แม้เวลาจะผ่านไปนานเกินครึ่งทศวรรษแล้วก็ตาม แล้วเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ มีเหตุการณ์อะไรบ้างที่เกิดขึ้นในยุคเจอร์เก้น คล็อปป์ที่เพื่อนๆจำได้ไม่เคยลืม ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม